สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคการตัดรองทรงนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนแล้วออกมาได้เร็ว ตัดแบบไหนแล้วทรงผมออกมาดูดีถูกใจลูกค้านะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ คลิปเต็มนะครับ คลิปนี้ห้านาทีนะครับ อาจารย์วันดีขึ้นจากขวาจบซ้ายใช้หวีใหญ่อันเดียวเดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ ดูเทคนิคท่าวางหวีท่าเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ อาจารย์วันดีจะเดินปัตตาเลี่ยนไปหามือที่จับหวีนะครับ ผมที่ยาวส่วนที่ยาวอาจารย์วันดีจะใช้หวีตัดออกไปเลยนะครับ ตัดแทงกรรไกรไปเลยนะครับ เดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ ใช้หวีใหญ่เก็บเชื่อมกลมกลืนไปเลยนะครับ ผมส่วนที่ยาวจะตัดให้เข้ารูปเข้าทรงไปเลยนะครับด้วยปัตตาเลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วงานกรรไกรก็จะเก็บงานอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะกันไปเลยนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์วันดี ทำให้ดูละเอียดนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับห้านาที ใช้เวลาไม่มากนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายเดินรอบเดียวแล้วออกมาเป็นรองทรงเลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้ตัดผมมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะค่อนข้างยาวนะครับ ชมเทคนิคท่าเดินหวีเดินปัตตาเลี่ยนนะครับทำแบบไหนให้ง่ายทำแบบไหนแล้วออกมาได้เร็ว ตัดแบบไหนแล้วทรงผมออกมาดูดีถูกใจลูกค้านะครับ เป็นรองทรงสูงแบบไม่ขาวนะครับ เป็นไล่เงานะครับ อาจารย์วันดีขึ้นจากขวาจบซ้ายเดินรอบเดียวแล้วออกมาเป็นรองทรงเลยนะครับ วางหวีเดินปัตตาเลี่ยนเบาๆนิ่งๆนะครับ อาจารย์วันดีจะเดินปัตตาเลี่ยนไปหามือที่จับหวีนะครับ จะทำให้ไม่ค่อยตกหวีนะครับ เทคนิคการตัดรองทรงแบบที่อาจารย์วันดีทำให้ชมนะครับ เป็น เทคนิคการตัดและทำให้ผมออกมาเป็นทรงได้เร็วนะครับ ทรงนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็นรองทรงสูงแบบไล่เงานะครับ ตรงจุดสถานที่ถ่ายทำคลิปนี้เป็นจุดบริการตัดผมฟรีนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานาอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ อาจารย์วันดีจะพาทีมฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีมาบริการตัดผมฟรีอยู่จุดนี้นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ อาจารย์วันดีสอนทฤษฎีบวกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ ชมเทคนิคท่าวางหวีท่าเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ ทำแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนแล้วออกมาได้เร็ว ตัดแบบไหนแล้วทรงผมออกมาดูดีและถูกใจลูกค้านะครับ ชมเทคนิคท่าวางหวีท่าเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ จะทำให้งานเราง่ายนะครับ เดินรอบเดียวแล้วจบออกมาเป็นทรงรองทรงเลยนะครับ เป็นรองทรงสูงแบบไล่เงานะครับ ทรงผมประมาณนี้ลูกค้าก็ใช้บริการกันเยอะอยู่นะครับด้านข้างเป็นทรงประมาณนี้นะครับเป็นรองทรงสูงแบบไล่เงานะครับ ขึ้นหวีใหญ่อันเดียวแล้วจบเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะกันไปเลยนะครับ การกันก็คือการให้เป็นขอบเป็นเขตเป็นระเบียบนะครับการเน้นทรงนะครับทำให้ทรงผมดูคมชัดขึ้นนะครับการเน้นทรง ทุกวันนี้ยุคสมัยนี้การ งานตัดผมรอยกันต้องคมชัดนะครับ วางมือเบาๆนิ่งๆนะครับปัตเตอร์เลียนตัวกันขอบอาจารย์วันดีแนะนำให้ใช้ปัตเตอร์เลียนที่แต่งฟันชิดแล้วนะครับ เวลาเรากันจะทำให้เห็นรอย กันชัดนะครับ แต่ต้องทำมือเบาๆนะครับถ้าไม่งั้นลูกค้าจะเจ็บนะครับ อาจารย์วันดีจะกันรอยแสกด้วยนะครับทรงผม ลูกค้าในแบบท่านนี้นะครับ ออกไปก็จะได้ดูหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เสร็จแล้วก็เช็คปลายผมนิดหน่อยนะครับ เก็บงานนะครับเก็บงานให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับวางหวีตามโครงสร้างกะโหลกศีรษะนะครับเก็บงานส่วนที่เกินนะครับเส้นไหนที่กระดกเหลือนิดหน่อยจากงานปัตเตอร์เลียนที่เราตัดแล้วยังหลงเหลืออยู่นะครับ เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับเช็คผมให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับ ทุกช่อให้เชื่อมกันให้ balance กันนะครับ วางหวีตามโครงสร้างกะโหลกศีรษะนะครับใช้หวียกขึ้นไปตัดเลยนะครับ เดินหวีช้าๆปลายกรรไกรขยับทีๆนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามนะครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมด้วยกรรไกรฟันปลาอีกนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะออกมาซอฟต์ขึ้นละมุนขึ้นเข้ารูปเข้าทรงนะครับ เป็นรองทรงสูงแบบไล่เงานะครับ ขอบคุณในแบบด้วยนะครับ ตรงจุดบริการตัดผมฟรีนะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลปากช่องนานา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงโดยประมาณนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับอาจารย์วันดีจะพาทีมฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีมาบริการตัดผมฟรีจุดนี้นะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับได้ตัดผมจริงทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ นะหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับทรงผมนะครับ นะทรงผมรองทรงสูงแบบไล่เงานะครับกันรอยแสกสไตล์วินเทจนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับอาจารย์วันดีจะทำสิ่งไหนที่อาจารย์วันดีถนัดมาลงทิ้งไว้ให้ชมนะครับพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ